โอเคค่ะทุกคนต่อมานะคะสักครู่นี้เมื่อกี้ที่ขอประทานโทษนิดนึงพอดีมีธุระสำคัญน้องโทรเข้ามาเลยต้องรับสายสำคัญนะคะเมื่อกี้ต่อนะคะกี้ขออีก10 นาทีเอางี้ค่ะทุกคนเมื่อกี้กี้พูดถึงไหนแล้วนะ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่รอบระเบียงคดใช่ไหมคะ โอเคส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะทุกคนนะคะก็คือพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยวางอยู่บนพระเพลาพระหัตถ์ขวาวางอยู่บนพระชานุนะคะ รูปแบบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหลือให้เราเห็นละนะคะปกติเนี่ยนะคะทุกคนนึกภาพออกปะอันนี้คือเดี๋ยวก่อนเราจับได้ไหมเนี่ยเราจับได้ไหมเนี่ยจับโบราณสถานได้ไหมอ่ะชี้แล้วกันพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยจะวางอยู่บนพระเพลาทุกคนนึกภาพออกไหมแล้วพระหัตถ์ขวาเนี่ยนะคะเอาองค์ที่มันสมบูรณ์กว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ยเอาองค์ <laughs> หลายคนคือในใจมึงทำไมไม่เอาองค์ที่สมบูรณ์หน่อยวะกี้อันนี้พระหัตถ์ซ้ายวางอยู่บนเขาเรียกอะไรนะพระเพลาแล้วพระหัตถ์ขวาเนี่ยปกติมันจะต้องห้อยลงมาอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็พาดอยู่บนพระชานุหรือเข่า เหมือนพระพุทธรูปที่อยู่ตรงเจดีย์ชัยมงคลที่วัดใหญ่จำได้ไหมคะหรือเอาให้แบบชัดๆเลยนะหลวงพ่อใหญ่อะที่วัดม่วงอะที่อ่างทองอะนั่นแหละเขาเรียกว่าปาง ชนะมารนะคะหรือว่าปางมารวิชัยนั่นแหละประมาณนี้นะคะเป็นรูปแบบของปางหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแบบ ตรัสรู้แล้วเนี่ยก็คือเหมือนมีพวกมารมาผจญในทุกๆรูปแบบทุกคนคะตรงนี้สวยจังเลยอะ กี้รู้แล้วว่าทำไมคนชอบมาวัดนี้ตอนเย็นๆ ตอนที่แดดมันไอ้นี่เนาะ คือจริงๆอะเราก็รู้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกี้จะเลี่ยงไม่มานะคะเพราะว่าคนเยอะเราก็ไม่ค่อยอยากจะมาช่วงคนเยอะเขาก็คงอยากจะมาถ่ายรูปโดยที่แบบ เอาจริงๆนะคะเวลาเขาไปเที่ยวโบราณสถานกันเนี่ยหรือว่าไปเที่ยวที่สวยๆอะ บางคนน่ะเขาก็คงจะต้องหยุดงานแค่เสาร์อาทิตย์ถูกปะบางคนไม่ได้มาวันธรรมดา แล้วเวลาเขาไปยืนต่อแถวแบบถ่ายรูปกันตรงแบบจุดบางจุดอย่างเอาง่ายวัดธรรมิกราชอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งวัดชัยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาก็มีความมานะพยายามกันมากนะคะ <laughs> แต่กี้เนี่ยจะเลี่ยงมาวันธรรมดาเพราะว่าคนจะน้อยหน่อยแต่เราก็ต้องมาในเวลาที่ ไม่ใช่ช่วงที่แดดมันแบบเบาๆอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วช่วงเย็นๆเขาก็จะเริ่มเข้ามากันแล้วหรือไม่ช่วงเช้าๆอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยพวกโรคจิตไงชอบแสงแดดอีฉันชอบแดดอะไรประมาณอย่างนี้นะคะมุมนี้สวยมากค่ะทุกคนส่องไปเห็นเมนทิศกับเมนลายก็คือเห็นเมนทิศตรงนี้ใช่ไหมโหทุกคนคะงามจังเลยอะ เหมือนในนี้เลยเหมือนตอนนั้นที่ไปเดินปราสาทนครหลวงอะทุกคนแต่ปราสาทนครหลวงอะยอดมันหายไปหมดแล้วนะคะ ยอดมันหายไปเกลี้ยงเลยแต่ที่นี่มันยังเหลืออยู่ คือจริงๆวัดนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ถูกเผานะคะทุกคนแต่ว่าถูกทิ้งร้างทุกคนนึกสภาพไหมว่านี่ขนาดมันถูกทิ้งร้างนะเนี่ย โห สุดยอดอะ ต้องขอบคุณคนที่เขาเข้ามาดูแลนะคะคือจริงๆแล้วคนที่เข้ามาบุกเบิกในเรื่องของการขุดไอตัวโบราณสถานอะไรขึ้นมาวังเวิงเนี่ยน่าจะเป็นท่านพระยาโบราณราชธานินใช่ไหมกับ กรมพระยาดำรงเนี่ยที่ท่านมีคล้ายๆเหมือน อาจจะมีการพูดคุยกันนะคะเพื่อให้มีการอนุรักษ์เมืองเก่านี้เอาไว้แล้ววัดชัยเนี่ยนะคะทุกคนกว่ากรมศิลปากรจะเข้ามาเนี่ยโอ้โห ก็ปีพ.ศ.เท่าไหร่เข้าไปแล้วล่ะนะคะแล้วเขาใช้เวลา5 ปีนะคะในการบูรณะวัดนี้ให้กลับมาสวยแบบนี้แล้วตอนปี กี้จำปีผิดไหมเนี่ย2535หรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้มั้ง เขาถึงประกาศให้ที่เนี่ยเป็นโบราณสถานขึ้นตรงกับกรมศิลปากรแล้วก็เริ่มมีการเก็บค่าเข้า10 บาทอะไรประมาณอย่างนี้แหละนะคะประมาณนี้ อันนี้คือเป็นปางโปรดพญาชมพูบดีนะคะทุกคนที่อยู่ทางด้านเมนทิศเมนลายทางด้านฝั่งทิศตะวัน ตกเฉียงใต้ของที่ ระเบียงคดที่วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้นะคะอย่างที่บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่เหลือ มากที่สุด นะคะปางโปรดพญาชมพูบดีค่ะทุกคนเป็นปางเดียวกันกับพระพุทธนิมิตมาร พระพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถที่วัดหน้าพระเมรุนั่นแหละแต่ที่นั่นจะเป็นองค์สีทองอลามเพราะไม่ได้ถูกเผาทำลายถูกปะแต่ที่เนี้ยมันเป็นสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยปางเดียวกันนะคะเป็นปางเดียวกันนะคะ ปางเดียวกันถือว่าเขาจะเรียกว่าปางมหาจักรพรรดิก็ได้ไปค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะสวยงาม จริงๆแล้วจุดไหนที่มันเป็นลักษณะเหมือนมีอะไรยาวๆลึกๆอะไรเงี้ยนะคะทุกคนถ่ายสวยทุกที่อะเนาะ มันเป็นรูปแบบของการถ่ายภาพที่สวยจริงๆอ่ะทุกคนเดี๋ยว เจดีย์ปางที่วัดชัยค่ะทุกคน อ่ะใกล้สุดแล้วค่ะทุกคน กี้คิดถึงวัดอรุณวัดโพวัดแจ้งวัดพระแก้วอะไรต่างๆนานาจังเลยเพราะว่าไปมาหลายปีแล้วนะคะยังไม่ได้มีโอกาสจะเข้าไปอีกเลยช่วงนี้ก็หลายสิ่ง everything โควิดน้ำท่วมอะไรก็ไม่รู้ เยอะไปหมดนะคะแต่เดี๋ยวสัญญาว่าเดี๋ยวเสร็จจากที่ที่จะไปเนี่ยกี้จะเข้าไปกรุงเทพนะคะมีหลายๆที่เลยที่จะต้องไปนะคะ สวยมากค่ะทุกคน วัดไชยวัฒนารามตามนี้ค่ะทุกคน งามงด งามเกินคำบรรยาย นะคะ ดูดิเขาแต่งชุดไทยมาถ่ายภาพกันทุกคนคะกี้ยังติดทุกคนเอาไว้ใช่ไหมไอ้เรื่องใส่ชุดไทยมาถ่ายภาพเนี่ย เอาไว้ก่อนนะคะ กี้ไม่ลืมหรอกนะคะแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาไว้ให้แบบว่ากี้ทำใจได้ก่อนนะคะแล้วกี้จะใส่มาถ่ายแล้วกัน จริงๆนะคะตั้งแต่เกิดมาในชีวิตหนึ่งเนี่ยเคยใส่ชุดไทยอยู่แค่2 ครั้งเองมาทุกคนงานโรงเรียน <laughs> ประมาณนี้เพราะฉะนั้นมีคนบอกว่ากี้มึงใส่ไปถ่ายหน่อยมึงใส่ไปถ่ายหน่อยเดี๋ยวก่อนใจเย็นทุกคนใจเย็นกี้ให้สัญญาว่ากี้จะถ่ายมาถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะเอาไว้วันไหนดีนะคะอ่ะทุกคนคะเดี๋ยว กี้ว่าเราสมควรกับเวลาเนาะหอมปากหอมคอแค่นี้ละกัน เย็นแล้วนะคะ เริ่มจะมีคนขึ้นมาถ่ายภาพกันบนนี้ละเราคงจะต้องกลับแล้วนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะว่า เขาก็คงน่าจะจัดงานลอยกระทงอ่ะเดี๋ยวกี้จะอัปเดตให้แล้วกันนะคะลอยกระทงมรดกโลกจัดแน่นอน นะคะไม่พลาดหรอกนะคะเพราะมีข่าวมาแล้วว่าจัด ก็ถ้าจะไม่จัดก็ต้องรอคำสั่งจากท่านประยุทธ์จันทร์โอชาว่าจะมีการระงับงานอีกไหม <laughs> รอดูรอดูใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะไม่มีปัญหาหรอกนะคะเพราะว่า ของเราน่าจะ ไม่เลื่อนหรอกมั้งเอาไว้เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารให้อีกทีแล้วกันค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนที่วัดไชยวัฒนารามนะคะทุกคนหนึ่งใน คือจริงๆเวลาจัดอันดับวัดในอยุธยาเนี่ยนะคะ กี้เอาจริงนะบางทีเราเดาใจคนไม่ถูกหรอก กี้ยังไม่ชอบวัดเหมือนคนอื่นเลยนะคะคือวัดใหญ่ๆนะส่วนใหญ่ก็จะมาแต่เฉพาะเวลาที่มีคนอยากให้มาแต่ถ้าโดยส่วนตัวกี้ชอบไปแบบขุดลากกำแพงตามที่ไหนก็ไม่รู้ของกี้ก็ไม่รู้ <laughs> ประมาณนี้แหละนะคะเอาเป็นว่า1 ใน 10ละกันของอยุธยาที่หลายคนไม่ควรพลาดที่จะมานะคะแล้วก็ รอดูแล้วกันว่าเขาจะยังไงนะคะเรื่องจัดงานอะไรประมาณนี้ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าอยุธยาจัดงานเนี่ยมันไม่ได้แค่อยุธยาจัดที่เดียวนะคะมันมีททท.เข้ามาเกี่ยวข้องเขาก็คงจะต้องประกาศกันเป็นงานอลังการงานสร้างบานตะไทยอยู่แล้วนะคะไม่ต้องซีเรียสตรงนั้นนะคะโอเคค่ะไปแล้วบ๊ายบาย เราเจอกันนะคะในตอนต่อไปนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะดูแลตัวเองให้ดีนะคะอย่าลืม อยู่ในที่คนเยอะๆก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะอย่าลืมอย่ากาดตกนะอย่างที่บอกนะกี้จะไม่กลับไปล็อกดาวน์กับพวกคุณอีกแล้วนะไม่ไหวแล้วนะคะล็อกมาเป็นปีๆแล้วโอเคนะบ๊ายบาย take care ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ